เอาล่ะครับ สวัสดีครับทุกคน ก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่นาเอ่อยาวใช่ แล้วผมจะบอกว่า ผมไม่อยากจะต่อใช่ เพราะว่า ผมนั่งอัดคลิปมาสามไฟล์แล้ว แล้วผมลืมเปิดไมค์ก็ง่ายๆก็คือ นั่งอัดเสร็จอะไรนี้แล้ว แต่เพิ่งมาดูตอนสุดท้ายว่า ตัวเองเพิ่งลืมเปิดไมค์อย่างนั้น ขอให้ enjoy กับคลิปนี้ และได้โปรดกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยเถอะ ขอร้องละ มันไม่ยากอะไรเลยนะ ขอร้องละครับ เอาละสวัสดีครับทุกคน มาพบกับผมอีกแล้ว Tesgg สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับ กับการมาเล่น TSB อัปเดตของ The kj นะครับ วันนี้เรามารีวิวไซตามะนะครับ กับตัวละครทุกตัวที่อยู่ในเกม TSB นะ ที่มันอัปเดตขึ้นมาวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวไซตามะกันไซตามะครับ เราจะมารีวิวที่ Ultimate ก่อนนะครับ Ultimate เพิ่มมาสามอย่างนะครับ
もう遊びは終わりだ。
คือ ถังขยะ กับ
これで全てを終わらせる。
ต้นไม้ครับแบบ wall combo ก็คือ wall combo กับอ่า เอ็ม วัน ต่อยขึ้นนะครับ มารีวิวนะแบบแรกนะครับ จะเป็นการหยิบถังขยะออกมาแบบนี้ แล้วก็โยนแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคเป็นอย่างนี้นะครับ ขอกดใหม่กันแป๊บหนึ่งอืมหูเกือบระเบิด โอเค เรามาดูแบบที่สองกันดีกว่า โอเคนะครับ อย่างนั้นเราจะมาบอกขโมยเลย ตอนนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนแบบที่สามเป็นการ uppercut นะครับ วันนี้เชิญดูน่ะเรามาโชว์ combo เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่บอก combo อ่า uppercut มานี้ครับแล้วก็มี emote นะครับ emote ที่เพิ่มเข้ามาคือ Q emote กับ emote ใหม่นะครับ แล้วก็ emote เพิ่มออร่านะครับแบบนี้นะครับ ของม็อบไซโคนกับของจากเรื่องดราก้อนบอลนั่นแหละผมจำชื่อไม่ได้ ประมาณนี้ โอเค อย่างนั้นเราไปรีวิวตัวละครต่อไปเลยดีกว่า ตัวละครกาโร่นะครับ เพิ่ม passive skill ultimate มานะครับ แล้วเวลาเราใช้ skill สี่เนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ การสั่นตัวนี้ ล็อกแบบใกล้ๆ แล้วจะ หาสกิลอีกทีหนึ่งนะเพื่อจับล็อกอย่างนี้ ทำได้ถาวรครับ ทำได้ตลอดกาล ทำได้เรื่อยๆจนกว่าศัตรูจะตายนะครับ คือแบบทำเรื่อยๆจนกว่าเราจะโจมตีไม่โดนนะครับ อย่างนั้นเราไปดูตัวละครต่อไปเจนอนนะ เพิ่ม finisher มา มา แล้วก็ มารีวิวกันดีกว่า อืม อ่ะ finisher finisher skill สองวันนี้ครับ ปุ๊บ จะเป็นการ จับตัวนี้แล้วก็นะครับ โซนิก ตัวละครต่อไป โซนิก วันนี้ครับ skill สอง finisher ของโซนิกเป็นวันนี้ครับ ก็คือเพิ่มเข้ามาใหม่นะ ก็เท่ดี ต่อไปครับ ของทัศมากิ ของทัศมากิเขาจะเพิ่มเป็น skill สองนะ finisher เราจะต้องอยู่นิ่งๆนะครับ จะเป็นการจับดึงแบบนี้ นะ ประมาณนี้ ตัวละครต่อไปซุยริวนะครับ เพิ่ม finisher มา skill สี่แล้วก็เพิ่ม ultimate นะครับ มา skill หนึ่ง skill สี่แล้วก็ rework skill หนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่ม skill finisher มา skill ของ skill หนึ่งด้วย skill สี่ประมาณนี้ครับ นี้ แล้วก็ใช้ skill สองต่อได้วันนี้นะ เอ้ย skill สามต่อได้วันนี้ครับ ค่อนข้างเท่ นะ ultimate นะครับ เรามารีวิว ultimate ดีกว่า มาดู finisher skill หนึ่งกันดีกว่า จะประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างเท่นะครับ มาเรามาดู skill สี่ดีกว่า skill สี่นะครับ จะ damage ประมาณ เก้าสิบ damage นะครับ ไม่ one shot นะ ประมาณนี้ สามารถขัด skill ได้นะครับ ประมาณนี้ เราไปดูตัวละครตัวใหม่ดีกว่า ตัวละครตัวนี้นะครับ เด็กวิทยาศาสตร์ เอ่อ ชื่อว่านะ ผมจำชื่อไม่ได้ ใช่ เราจะมารีวิว wall combo กับ skill นะ ยังไม่มี finisher อ่ะ นี่ แล้วก็ skill wall combo จะเป็น wall combo แบบนี้ จะต่อต้นไม้พังนะครับ skill หนึ่งจะเป็นการเรียกแมงมุมมาและระเบิด ส่วน skill สองจะเป็นการยิงปืน สามารถชาร์จได้ ถ้าชาร์จเต็มก็จะแบบ damage เกือบครึ่งหลอดประมาณนี้ damage ประมาณหกสิบสาม ห้าสิบแปดอันนะ ส่วน skill สามสามารถจับล็อกศัตรูได้แบบนี้ สามตัว แบบนี้ ส่วน skill สี่จะเป็นการจับล็อกศัตรูอย่างนี้ สามารถ combo ได้เหรอ ประมาณนี้ โอ้โหกระโอ้โหกระเด็นไปไกลเลย สุดยอด ตัวละครนี้สุดยอดจริงๆ เรามารีวิวตัวละครตัวสุดท้ายดีกว่า kj ก่อนที่เราจะไปเล่นในเซิร์ฟหลักนะ อืม skill ของ kj เนี่ยจะมี skill สี่เพิ่มเข้ามาคือ skill counter เอ่อหา dummy แป๊บ ไม่ใช่ อันนี้
無加減にしろ。
มานี้ เคาน์เตอร์จะประมาณนี้ จะเป็นการโยนศัตรูไป ส่วน ultimate ก็มีสองแบบนะ ก็คือแบบเดินแล้วก็ของแบบอยู่นิ่งแล้วมาเปิด ultimate กันดีกว่า
もううんざりだ。もう遊びは終わりだ。
skill สี่ครับ มาดูกันเนี่ยจะประมาณนี้
終わらせる。
Unlimited Work
なぜならば、これで終わりだからだ。 kj にじゅういちおくだ。無限柔軟作品。時々、あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってたかって考えることがあるんだ。
one shot นะครับ one shot ประมาณนี้ แล้วก็มีตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งนะที่เพิ่มเข้ามาคือตัวละครน้ำแข็งตัวนี้นะครับ ขอรีวิวเร็วๆเลยกันนะ ดู skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งจะเป็นการอ่าเตะแล้วก็เป็นน้ำแข็งอันนี้ส่วน skill สองจะเป็นการปาหอกน้ำแข็งออกแบบนี้ ส่วน skill สามจะเป็นการพุ่งไปแบบนี้ครับ แบบนี้ วันนี้ส่วน skill สี่จะเป็นการใช้โซ่จับล็อกแบบนี้ครับก็ อืมนั่นแหละ ยี่สิบยี่สิบดอกพลิกไม่ใช่ แล้วก็ ultimate ครับจะประมาณนี้
もう遊びは終わりだ。
โอเคเจมาได้น่ะ
させる。
จะเป็นการฟันรัวๆแบบนี้ครับแล้วก็ทำให้เลือดเราเพิ่มด้วยนะแต่ก็ไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ไม่ได้น้อยล่ะ แล้วไปรีวิวตัวละครในเซิร์ฟ หลักเลยดีกว่า kj นะครับไป let's go
Three twenty-eight A M.
โอเคนะตอนนี้เราก็เข้ามาในเซิร์ฟ kj เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาเราจะมาเล่น kj ดูนะครับ ก่อนหน้านั้นผมขอเก็บ ultimate ก่อน ขอตัดไปช่วงที่ได้ ultimate เลยกัน
Uh.
โอเคผมจะได้ ultimate แหละมาเรามารีวิวกันดีกว่า เรามารีวิว kj บวกกับการเล่น ultimate โชว์เลยดีกว่า อ่ะ ฮึม แกไม่รอดแน่ ฮะ เมื่อกี้เขาพิมพ์อะไรทีมเมอร์ไม่เราไม่ได้ทีม แต่เราอะโคตรทีม โอ้ย ฮิฮิฮิฮ่า
もううんざりだ。
โอ้โอ โอ้โอ ฮึม ฮิฮิฮิฮ่า แปะ
向かってこい。
อืม อืม
Hey, bro, watch your jet.
構わん。
Watch your jet, bro. Watch
好きなだけ近づいてこい。
เข้ามาหาเกมเพื่อให้เต็มที่เลยนะ แต่ว่านี่
ただし、これが最後だ。
ครั้งสุดท้าย
kj のにじゅうの型。
เจ เค ท่าที่สิบ
ごき。
หมัดเกระเบิด แตกซะ
死ね。
และตามด้วยท่านี้ kj ท่าที่ยี่สิบ
平然爆弾。
Skibidi Dop
もううんざりだ。
ท่าแตกเลย อยู่ไหนเอ่ย เพราะเพราะว่าตอนนี้น่ะ ไม่มีหมูปิ้งตอนนี้น่ะ
ต่อไปแล้ว なぜならば
มันไม่มีต่อไปแล้ว
これで終わりだからだ。
เจเค
ケージェー
เข้าดูที่ยี่สิบเอ็ด
にじゅういちの型。
ตอกและ เอช พี จำกัด
無限柔軟作戦。時々あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってたかって考えることがあるんだ。
ตอกเอช พี จำกัด เรียบร้อย มาต่อเอ งั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ดังนั้นจบคลิปครับเทเลพอร์ต